หนาวเกินทน เดินเปียกฝนเดียวดายทุรนทุราย เราจะคิดถึงเธอ มันร้อนในใจ ทำยังไงก็ไม่หายวอนจะกลับมา เพราะความจริงฉันไม่จำว่าต้องลืม
สวัสดีครับ ลัมภาคินจากข้าวสารเอนเตอร์เทนเมนต์ครับ ไม่จำว่าต้องลืมครับ มันเป็นเหมือนเพลงที่เป็นตัวแทนของความคิดถึงของคนคนหนึ่งกับคนอีกคนหนึ่ง ซึ่งเขาเลิกกันไปแล้ว แต่ว่าความทรงจำมันยังคอยย้ำเตือนเขาตลอดอะไรเงี้ย แต่เขาจำได้ทุกอย่างไปกินข้าวไปเที่ยวไปทำอะไรต่างๆ นานา แต่ว่าเขาจำไม่ได้อย่างเดียวคือเขาต้องลืมเรื่องเหล่านี้ไปครับ นี่คือเนื้อหาของเพลงครับ ก็ลำตื่นเต้นมากนะครับ ตอนรู้ว่าเฮ้ยมันจะมีโปรเจกต์นี้ขึ้นมาลำตื่นเต้นมาก แล้วก็พอเข้ามาคุยคอนเซปต์ก็ยิ่งตื่นเต้นเข้าไปอีก เพราะว่ามันเป็นคอนเซปต์ที่ลำอยากมีอยู่แล้วด้วย เพราะว่าคอนเซปต์นี้ลำก็ได้ร่วมคิดกับพี่ๆผู้ใหญ่แล้วก็โปรดิวเซอร์ด้วยครับ ก่อนหน้านี้นะครับลำเคยประกวด lambda Thailand season 1นะครับ แล้วก็ชนะเลิศมาแล้วก็ออกไปทำเพลงเป็นบอยแบนด์ออกมา 2 เพลง แล้วก็ผ่านมาการเวลาผ่านไปอย่างเงี้ยครับลำก็เจอตัวเองมากขึ้น อยากทำผลงานให้มันเป็นตัวเองมากขึ้น เลยพี่ที่ข้าวสารเขาเจอลำพอดีใน YouTube เลยเขาก็ทักไปแล้วก็ลองมาคุยโปรเจกต์กันดูครับ คือตัวตนของลำนี่คือลำเป็นคนที่ชอบฟังเพลงร็อก ชอบเล่นดนตรีร็อกตลอด แต่ตอนเป็นบอยแบนด์มันจะเป็นแบบป๊อปหน่อย มันจะเป็นป๊อปหน่อย แต่ว่าพอเราเอาความเป็นตัวเองเต็มที่ในเพลงของเราคนเดียวอย่างเงี้ยมันก็ได้ใส่ความเป็นร็อกไป ซึ่งมันเป็นลำจริงๆครับเพลงนี้ จริงๆลำมองว่าลำอยากให้คนที่เคยเชียร์ลำเคยเห็นลำในรายการลาบันด้าอะไรอย่างเงี้ยเขารู้ว่าเฮ้ยลำกลับมาทำเพลงแล้วลำมาเป็นศิลปินเดี่ยวแล้วอะไรอย่างงี้มากกว่า แล้วไม่ได้มองว่ามันจะต้อง success ขนาดไหนอะไรเงี้ยแต่ลำมองว่าอยากให้คนทุกคนรู้มากกว่าว่าลำเริ่มกลับมาทำเพลงแล้วลำตกใจมากครับเรื่อง feedback เพราะว่ามันดีมากแล้วก็มันดีเกินคาดมากๆเลย วันแรกก็ปาไปล้านวิวแล้ว แล้วก็แบบตกใจมากจริงๆว่าเฮ้ยคนยังฟังเราแล้วแบบคอมเมนต์บางคอมเมนต์แบบคนยังจำเราได้ คนยังคิดถึงเรา คนยังคิดถึงเสียงที่อยากเสียงของเราที่อยากให้มาร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยลำก็ดีใจมากครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่ยังติดตามอยู่